ขออนุญาตใช้มือนะคะ ไข่เฮามีประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ บำรุงร่างกายได้ดีที่สุดเด้อค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ไข่เฮามีประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ บำรุงร่างกายได้ดีที่สุดเด้อค่ะ น้ำมันนี่พี่น้อง ห่อนห่อน ข้าวเช้าเป็นมื้อข้าวเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดและพี่ ใจดีๆให้กันเนาะค่ะเนาะสู้ๆกันต่อไปเด้อจ้าพี่น้องจ้า ยังร้อนๆอยู่เลย อืม ปลาอินทรี อืม
อาหารที่ทำเองจะอร่อยเสมอ ผัดกุนเชียงใส่ดอกหอมนะคะ ตามด้วยไข่ต้มหนึ่งฟอง
น้ำมันนี่พี่น้อง ห่อนห่อน ยังร้อนๆอยู่เลย อืม ปลาอินทรี
อันนี้ปลาอินทรีทอดนะคะพี่น้อง ปลาอินทรีเค็มทอดนะคะ เป็นตาแซ่บปะจ้า ปลาอินทรีนะคะ
บำรุงสมองได้ดีเด้อพี่น้องนะจ๊ะเด้อ ดูแลสุขภาพกันนะคะเนาะ
อาหารที่ทำเองจะอร่อยเสมอ ผัดกุนเชียงใส่ดอกหอมนะคะ ตามด้วยไข่ต้มหนึ่งฟอง
ที่เข้ม กินคำใหญ่ไม่ได้เดี๋ยวมันเข้มเนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้ม กินคำใหญ่ไม่ได้เดี๋ยวมันเข้มเนาะพี่น้องเนาะ
อาหารที่ทำเองจะอร่อยเสมอ ผัดกุนเชียงใส่ดอกหอมนะคะ ตามด้วยไข่ต้มหนึ่งฟอง
น้ำมันนี่พี่น้อง ห่อนห่อน อืม อืม แซ่บ แต่ยังห่อนอยู่พี่น้อง
อันนี้ปลาอินทรีทอดนะคะพี่น้อง ปลาอินทรีเค็มทอดนะคะ เป็นตาแซ่บปะจ้า ปลาอินทรีนะคะ
ไข่ขาวนะคะเนาะ อร่อย เข้ากันมาก ไข่ขาวนะคะเนาะ อร่อย เข้ากันมาก ข้าวเช้าเป็นมื้อข้าวเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดและเป็น ข้าวเช้าเป็นมื้อข้าวเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดและเป็น ขออนุญาตใช้มือนะคะ ไข่เฮามีประโยชน์ด้วยพี่น้องเด้อ บำรุงร่างกายได้ดีที่สุดแล้วค่ะ ยังฮ้อนอยู่พี่น้อง ฮ้อนฮ้อน ใจดีๆให้กันเนาะค่ะเนาะสู้ๆกันต่อไปเด้อจ้าพี่น้องจ้า
นี่ค่ะ นะคะ ที่ทำเองค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้นะคะ ผัดดอกหอมใส่กุนเชียงง่ายๆนะคะ พี่น้อง นะคะ มากินกันเลยนะคะ
ยังร้อนๆอยู่เลย อืม ปลาอินทรี ไข่ขาวนะคะเนาะ อร่อย เข้ากันมาก กินเค็มหลายเป็นโรคไตนะพี่น้องเนาะ การกินเค็มมันจะทำให้ไตเขาทำงานหนักก็จ้าพี่น้อง ข้าวเช้าเป็นมื้อข้าวเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดแล้วพี่ กินเค็มหลายเป็นโรคไตนะพี่น้องเนาะ การกินเค็มมันจะทำให้ไตเขาทำงานหนักก็จ้าพี่น้อง อืม บำรุงสมองได้ดีเด้อพี่น้องนะจ๊ะเด้อ ดูแลสุขภาพกันนะคะเนาะ
อาหารที่ทำเองจะอร่อยเสมอ ผัดกุนเชียงใส่ดอกหอมนะคะ ตามด้วยไข่ต้มหนึ่งฟอง อันนี้ปลาอินทรีทอดนะคะพี่น้อง ปลาอินทรีเค็มทอดนะคะ เป็นตาแซ่บปะจ้า ปลาอินทรีนะคะ
ไข่ขาวนะคะเนาะ อร่อย เข้ากันมาก ข้าวเช้าเป็นมื้อข้าวเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดแล้วพี่ อืม แซ่บ แต่ยังห่อนอยู่พี่น้อง
อันนี้ปลาอินทรีทอดนะคะพี่น้อง ปลาอินทรีเค็มทอดนะคะ เป็นตาแซ่บปะจ้า ปลาอินทรีนะคะ
อืม แซ่บ แต่ยังห่อนอยู่พี่น้อง ยังร้อนๆอยู่เลย อืม ปลาอินทรีน้องเด้อข้าวเช้าเราต้องกินเนาะค่ะเนาะ เพื่อร่างกายเราจะได้อ่าทำงานเนาะค่ะเนาะนะคะ ข้าวเช้าบำรุง กินเค็มหลายเป็นโรคไตเนาะพี่น้องเนาะ การกินเค็มมันจะทำให้ไตเขาทำงานหนักก็จ้าพี่น้อง พี่น้องเด้อข้าวเช้าเราต้องกินเนาะค่ะเนาะ เพื่อร่างกายเราจะได้อ่าทำงานเนาะค่ะเนาะนะคะ ข้าวเช้าบำรุง
นี่ค่ะ นะคะ ที่ทำเองค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้นะคะ ผัดดอกหอมใส่กุนเชียงง่ายๆนะคะ พี่น้อง นะคะ มากินกันเลยนะคะ
รุงสมองได้ดีเด้อพี่น้องนะจ๊ะเด้อ ดูแลสุขภาพกันนะคะเนาะยังร้อนๆอยู่เลย อืม ปลาอินทรี อืม แซ่บ แต่ยังห่อนอยู่พี่น้อง ที่เข้ม กินคำใหญ่ไปได้เดี๋ยวมันเข้มเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นเช้ามากินข้าวเช้านำเด้อ เป็นกำลังใจให้กันจ้าพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยจ้า เป็นกำลัง